สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศประจำวันพฤหัสบดีที่ 25 เมษายน 2567 ค่ะ ลักษณะอากาศในช่วงนี้นะคะ บริเวณประเทศไทยยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป แต่ยังมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ค่ะ สำหรับในภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้ยังคงมีอากาศมีลูกเห็บเกิดขึ้นนะคะ เนื่องจากความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ยังคงมีแนวลมสอบของลมตะวันตกเฉียงใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจึงทำให้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกได้บางพื้นที่ค่ะ ในส่วนของภาคใต้ยังคงมีการกระจายของฝนดีนะคะโดยเฉพาะทางด้านภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะและเมื่อเปรียบเทียบกับภาพถ่ายดาวเทียมจะเห็นว่าบริเวณประเทศไทยตอนบนมีเมฆบางส่วนแต่บริเวณภาคใต้ตอนล่างมีกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นค่ะ สำหรับการพยากรณ์ฝนสะสม 24 ชั่วโมงข้างหน้านะคะในวันนี้และวันพรุ่งนี้โอกาสเกิดฝนส่วนใหญ่ยังคงอยู่ที่ภาคใต้โดยเฉพาะทางด้านภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ ในส่วนของอุณหภูมิผิวพื้นทั้ง2วันยังคงมีอุณหภูมิสูงอย่างต่อเนื่องค่ะ คลื่นลมในช่วงนี้มีกำลังอ่อนนะคะโดยทั้งสองฝั่งมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรค่ะ มาดูพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันบ้างนะคะภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์กำแพงเพชรตากและเพชรบูรณ์อุณหภูมิสูงสุด 38-43 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงกับลูกเห็บตกบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารชัยภูมิขอนแก่นและนครราชสีมาอุณหภูมิสูงสุด 39-43 องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีลพบุรีสระบุรีและราชบุรีอุณหภูมิสูงสุด 38-42 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดบางแห่งโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีจันทบุรีและตราดอุณหภูมิสูงสุด 35-42 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก อากาศร้อนโดยทั่วไป และมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิสูงสุด 35-40 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศร้อนโดยทั่วไป โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิสูงสุด 35-38 องศาเซลเซียส สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 37-40 องศาเซลเซียสค่ะ ในช่วงนี้ยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดอย่างต่อเนื่อง ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพไว้ด้วย ส่วนภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีโอกาสเกิดพายุฤดูร้อนได้ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ไว้ด้วยค่ะ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ